กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะหลังจากห่างหายไปหลายมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้พบหน้าพบตากันเป็นเวลาหลายมื้อเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาสวนอ้ายเพิ่นอ่าหาตีแมงขับพี่น้องเอ้ยเลาะโคกเลาะป่าเนาะ มื้อนี้ก็มาบ้านพี่น้องว่าสิมาสวนอ้ายเพิ่นใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาเนาะใกล้สิฮอด ห่อข้าวเลยพี่น้องเอ้ยมาหาใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาพอได้ใส่ห่อข้าวเนาะ ก็มาเว้นในพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาสวนอ้ายเพิ่นไปหาเลาะตีแมงขับเนาะแมงขับเพก อ่าอยู่ตามโคกหน้าเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิร์ชมกันเลยเนาะมื้อนี้ก็มืดครึ้มมาคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดกับบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่เนาะ ผู้พี่น้องทางผู้อ้ายเพิ่นกำลังตีเนาะโอ้ยมัน มันแดดปีกมันแก่พี่น้องคำตีช่วงเช้าเนาะมันยังตีแล้วมันตกมันยัง เบ็ด แดดแก่แล้วมันปีกมันแข็งมันยังมันบินพี่น้องเอ้ย ได้บ่ อยู่หากินจะมาสวนอ้ายเพิ่นอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย มีแต่อ้ายเพิ่นผู้เดียวเลยเนาะ พอได้เป็นหมู่พี่น้อง ได้บ่ อืม ขับยัง โอ้แมงขับเผ็กพี่น้องนี่ โอ้แมงขับตีนแดง อืม มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มันยังเว้นเลยก็แล้วส่วนอ้ายเพิ่นมาตีแมงขับก่อนพี่น้องจะไปหาขุดเหยื่อใส่เบ็ด ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อนโอ้ย จับตกใส่ นี่พี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้กะ โอ้สองตัวเลยพี่น้องเลย โอ้ย ใส่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้โอ้ย คิดว่าบ่มีแมงขับพี่น้องแมงขับออกเลยเด้อ แมงขับกะขายก็เป็นราคาอยู่เลยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเขาขายแนวใด ว่าสิมาหาขุดจิหล่อกะจิหล่อกะบ่มีพี่น้องเอ้ยคนขุดแตกแตนบ่เนาะหาขาย สองโตต่อพันพี่น้องเอ้ย เฮ้ยตกเลย โอ้คิดว่าบ่จอนคิดว่าบ่มีแมงขับ อ่าแสดงแมงขับนี่แหละเสมอ ใส่ โอ้ อ่าเต มามามา อ่ะตีตีสีซ้อมเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้มาตอนนี้แมงขับ เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยพี่น้อง สองตัว ใส่ตัวหนึ่ง ตีไม้ตีไม้ หลายโตอยู่พี่น้องมันตกแล้วเราจักสิเลียเบิ่งตัวใดเนาะ ได้ตัวหนึ่งบ่ได้ตัวหนึ่ง เอาตีตีสิซ้อม โอ้เดี๋ยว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 เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้พี่ตกพี่พี่น้องเอ้ย นี่ ปาด นี่ ได้เลยได้เลย เอาตีไหม เลย เบิดแล้ว มึงดูกกน้อยกกดูนี่ ลองสั่นกกดูกับพี่น้องเลย ฮั่น ฮั่นแหละ ตกใส่ ลองตีมึงดู แมงขับยามนี่ มันมักอยู่ตามกกดูกกแดงกกจิกพี่น้องเด้เด้เด้ตีเถอะตีตี ตี โคนั่นดู ผมมีโคนน่ะ โทษนะดูนี่ นี่ จะหน่อยก็ฮอดยามแมงคามพี่น้องเลยเดือนเก้าเดือนสิบเนาะ หาแมงคาม ทางหาแมงคามทางหาแมงขับเลยพี่น้องเลย นี่ตีด้วยสิซ้อมนี่ ฮะตี บ่มี ไปไปต่อ นี่พี่น้องตีกินนี่ได้อยู่หกโต แมงขับตีนแดง โอ้แมงขับมีเด้อพี่น้องเอ้ยแมงขับออกเลย บุญเศร้าจะได้หาเลาะตีแมงขับนี่แหละ เออกกแต้กกแต้ก็มักอยู่เด้ ถ้าซ้อมอาเพิ่นตี เออฟาดเลย ดิก
Dạ, đúng rồi.
ใช้เบิ่งดู <laughs> หามึงก่อน จากใบไม้จากแมงขับ
Đúng rồi.
โบแม่น
Bây giờ mình nó tốt
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว แม่นบ่ บ่แม่นบ่แม่น <laughs> เคาะเบิ่งต้นใดมันนี่บ่ยากพี่น้องเคาะบาทเดียวก็แตกวื่นแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ลงเด้อ ละโกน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  ละโกนละโกนละโกน ละโกนละโกน ตกเลยตกเลยโอ้ ตกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บินไกลขนาด โอ้ เคาะแมงขับต้องเคาะยามเช้าพี่น้องเอ้ยมันจัง บ่บินไกล กกนี้ได้สองโตพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าซ้อมอ้ายเพิ่นเคาะ ต้นแต้นั่นมักอยู่ ต้นแต้ต้นดูต้นแดง โอ้อ้ายเพิ่นนำไปฮอดผู้ บางโตก็บินไกลไกล
Này, này.
ได้บ่ <laughs> เปลี่ยนค้อนใหม่ มื้ออื่นเช้าจังสิชวนอ้ายเพิ่นหาเลาะตีแต่เช้ากับพ่อเพิ่น เขาสั่นโพดนะ ฮะซ้อมซ้อม ผู้ตัวนั้นกับโอ้บินไกลขนาด เพาะ เพาะ เฮ้ยตกแล้วตกแล้ว ตกแล้วหักจักแม่นแมงขับหรือบ่ ตกปอกลงรถ โอ้แม่นพี่น้องเลย นี่ ตัวหนึ่งแล้ว เมื่อย
Apple.
เคาะ บืน ขออีก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ ละกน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 
ไปใหญ่
ไปแล้ว
ไปกัน
ตกใส่ <laughs> อ่า ไปไปต้นใหม่โอ้เบิ่ง โอ้มันสิเคาะต้นใหญ่ได้ บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกนละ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 กน ละกนละกนละกน เจ้าตกใส่กี่นี่ ขอผมดูต้นหังเจ้าว่ามีอยู่จ้ะ
บอก
ขออีก
หนึ่ง
บ่มี <laughs> เบิดแห้งก่อน ลองดูต้นเปื่อยนี่
ละ
บ่มี
ได้
นี่พี่น้องเดี๋ยวจอนสิลองเคาะเบิ่งต้นแต่นี่เนาะ ให้อายเพิ่นซ้อม เจ้าว่ามีบ่จัก โอ้อายเพิ่นสิเคาะบ่สะเคาะซะ แล้วสิเคาะเปลี่ยนเพิ่น มีอยู่แล้วต้นแต่ใหญ่เนาะนี่ ถ้าซ้อมพี่น้องทานบิน ไม่ตีกับไม่บ่นักบ่ได้น้ำหนักกับบ่ สะเนือนได้ <laughs> ฮะ
น้อยหน่อย
อืม ต้นใหญ่หลายปีบ่เพื่อนพี่น้องเลยไปไปต้นใหม่ ลองขอบางต้นน้อยนี่ก่อนพี่น้องเลย อู้ นั่น นั่นมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว นี่ อีกตัวหนึ่งเลยพี่น้องเลย อ่ะพี่น้องตัวที่สอง อันนี้แม่งขับเพกพี่น้องเลยแม่งขับคูดเนาะอันนี้ บนแม่งขับตีนแดง แม่งขับตีนแดงแล้วมันสิตัวใหญ่กว่านี้ พี่น้องฟาดมันอีกก่อน โอ้ตกใส่ โอ้ โอ้ บินพี่น้องเอ้ยบ่รถบ่บ่ตก หาเคาะหาตีไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ถ้าแต่แต่เก่าแถวนี้โน่นเฮ็ดไข่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไข่กับบ่ออกบ่เนาะฝนตก แต่เก่าฝนตกเศร้ากับมันแดดเนาะนี้เฮ็ดไข่ออกได้แถวนี้ แต่เก่าโน่นเฮ็ดไข่ได้แถวนี้พี่น้องเอ้ย ยามมันออกแล้วโอ้ได้เป็นกระตา ป๊าดเดี๋ยวพี่น้อง พอแล้ว ดอกบักใหญ่เลย ป๊าดเต พี่น้องมาแล้วมาแล้ว โอ้ ดอกใหญ่กำลังบานพี่น้อง โอ้ได้สองสามดอกกับพ่อแจ้วเลยพี่น้องเลย เห็ดไข่ออกเด้อนี่ โอ้จะได้เลาะเบิ่งเห็ดไข่แล้วพี่น้องเลย ป๊าดเตอดอกงามไปเลยนี่ ดอกเดียวนี่บ่ บ่มีหมู่มีคู่บ่ อ่าแต่ หาตีแมงขับกับพ่อเฮ็ดพี่น้องเลย มันออกมันต้องออกเป็นหมู่พี่น้องเดี๋ยวหาเป็นหมู่มันก่อน ฮะพี่น้องตอนนี้ก็กลับมาเทียงเลยเนาะ ได้แมงขับเก้าโตพี่น้องเลย แมงขับกับลักอ่องน้ำเนาะ ง่าข้องเปิดพี่น้องเลยผัดคัดไปทางหลัง ก็จอนบ่เห็น เห็นแต่แมงขับบินออกปึ้งปึ้งโอ้คิดแท้ คิดแท้แมงขับในคลองพี่น้องเลย ถ้าเสียดาย เห็ดไข่ก็เลาะได้ดอกเดียวพี่น้องเลย เดี๋ยวเบื่อสิหาเลาะเห็ดไข่กับตีแมงขับเนาะ มื้อนี้ค่ำเลยพี่น้องเลยปจรก็สิไปหาใส่เบ็ดก่อนเนาะ ก็สิไปหาใส่เบ็ดปลาตามห้วยก็ย่านมันบ่ได้พี่น้องเลย ก็สิหาใส่เบ็ดกบอยู่ ตามหน้านี่เนาะตามหน้าตามห้วยตามห้องหน้าเฮานี่แหละพี่น้องเลย ก็บ่กล้าไปไกลแน่ เริ่มค่ำเลยพี่น้องเดี๋ยวปจรก็สิหาใส่เบ็ดก่อนเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจรก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่จรนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง